ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน พวงระย้านะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะ ที่มากดไลค์กด subscribe ให้นะคะ ต่อไปจะกล่าวชื่อของผู้มีรายนามที่มาช่วยสนับสนุนหรือมาผลักดันช่องให้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไปอย่าง เฉียดฉิวนะคะ 2 เดือนเต็มๆนะคะ ครบวันที่ 9 พอดีนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ไปติดตามฟังกันจ้าดูมั่งโอ้โห เป็นฝั่งอย่างนี้เลยทุกท่านค่ะ ตั้งเป็นแนว เป็นกระดานเลยนะนั่นน่ะ โอ้ทำไมไม่เห็น นั่นน่ะ เป็นฝั่งเลยอะทุกท่านคะ เนี่ยตกทั้งวี่ทั้งวันเห็นไหม แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ชอบนะ ชอบหน้าฝนนะ นี่เลยนะคะ นี่ โอ้ตอนนี้จะ 5 ทุ่มแล้วนะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกท่านค่ะ ตกทั้งวี่ทั้งวันนะ 4 รอบแล้วนะวันนี้ ก็เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 15นะคะทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ ค่ะพี่เพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่พวงระย้าแต่วันนี้แม่พวงระย้าจะออกมาขอบคุณ ทุกกำลังใจนะที่มาอยู่กับ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ช่วยกันตามหาบ้านหลังพวงระย้าได้สำเร็จนะคะ ได้ครบวันที่ 9นะคะได้ 2 เดือนพอดีเป๊ะๆนะคะ ได้ครบกำหนดเวลาที่จะออกมาขอบคุณทุกกำลังใจที่มาอยู่ช่วยกันผลักช่วยกันดันช่วยกัน ให้ผ่านพ้นนะคะ ด่านอรหันต์ตรงนั้นผ่านพ้นมาให้ได้จะมีตามราย ชื่อมีดังต่อไปนี้นะคะก็หนึ่งนะพี่บรรจงแฟมิลี่นะหรือพี่บรรจงนะจงรักจงอาง <laughs> ฉายานะจงอางมันร้ายนะสองเบาเบียนะ เบาเบียเดอะเบียนะคะ แล้วก็พี่สายทองนะแม่สายทองนะญาติทวดสายทองชาแนลนะคะต่อมาก็เป็น ทีมงานของน้องแมวยิ้มแมวแย้มนะแอดดิเรกแอดแมวนอนกินแมวมินนะคะแล้วก็ เลิฟแคทนะคะ มาอยู่ตลอดจนครบ 2 เดือนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะนี่ที่เราไม่ลืมกันนะก็อยู่เป็นหลักอยู่ตรงนั้นเนาะโอ้โหมากันอย่างล้นหลามต่อไปก็จะเป็นแอดคุณนิพานะคะขอบคุณมากๆค่ะแอดมินตรานะแล้วก็ มาสาวรุ่นเอื้อยนะคะบ่าวชื่ออะไรเนาะกระท่อมพินแคนเนาะขอบใจนักนะครับพี่สาวขอบใจมากเด้อ แล้วก็มีนะน้องวันแล้วก็สาวมีโอนะที่มาอยู่เป็นหลักตรงนี้นะคะขอบคุณมากจ้าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ยายพรแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มาทุกวันทุกวันก็คือครูอ้อยนะหรือว่า เธอมิฮาวคือครูอ้อยนั่นเองนะมาทุกไลฟ์มาทุก love นะต่อมาก็เป็น ยายพรนะแล้วก็คนลึกลับนะคะคนลึกลับก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มีเบายันนะคะแล้วก็ คนลึกลับก็พูดไปแล้วเนาะขอบพระคุณค่ะแล้วก็แม่น้องเรนะแม่น้องเรก็มานะ FC เลิฟรีนะคะแล้วก็มาน้องเรบางทีก็แม่น้องมาเนาะแล้วก็ เยอะแยะนะคะน้องวันนะวันพาไปตลาดนะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไปเนาะ ชื่อใครแอดก็จะอ่านไปตามนี้เด้อเราจะขอบคุณนะคะ ขาดตกบกพร่องชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยนะก็มีนกชวนชิมนะคะแอดนกชวนชิมนะคะ แอดสิทธมัตถุคิดตังพลังนะคะ ก็มาเนาะประมาณนี้นะเบาสุดก็มานะคะปะสิทธิ ปะศักดิ์วิสิทธิ์ อันนี้น่าจะคนใหม่แล้วนะเนี่ยแล้วมีสปาชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ ลูกสาวเลยเนาะลูกสาวเลยนะสาวเลยไกลบ้านแล้วก็ผู้กองยาใจนะคะที่มาอยู่ประจำประจำประจำนะแล้วก็เหมียวแสนซนนะคะแล้วก็ไม่มีช่องนะต่อมาก็เป็นป้าแมวนะคะป้าแมวนะป้าเคด้านะคะ ป้าปันสุขเคด้านะแล้วก็ มาดามเคด้านะ <laughs> ขอบคุณค่ะ3 user เลยนะต่อมาก็เป็นน้องเล็กนะคะน้องเล็กนะน้องเล็กตอนนี้ก็เป็นน้องกันนะน้องกัน V1 นะคะ มาเปลี่ยนร่างแล้วคุณยายชมนะนางร้ายมาทั้ง2-3ร่างนะขอบคุณค่ะยายขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะเราอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องกันเนาะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะบ่าวสุดก็มานะสุดท้ายบ่าวสุดก็มานะไม่รู้ว่าบ่าวสุดตอนนี้ถึงไหนเราไม่รู้นะห่างหายไปนานเลยนะคะ ยังไงก็มาบอกให้กันเด้อขึ้นเวลาไหนลงเวลาไหนกินอะไรกินข้าวหรือยังนอนอิ่มหรือยังอะไรหรือยังประมาณนี้เนาะเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็มีน้องออมบิวตี้นะคะขอบใจมากเด้อมาหาพี่สาวนะคะขอบคุณค่ะ แอดยาดานะคะแล้วแอดมหัศจรรย์ด้วยเนาะ มาอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะมาตลอดนะคะแอดคนโฟนนะคนโฟนมาแชร์นะคะ มาแชร์มา ขอบคุณค่ะไม่ผิดค่ะโอ้ยไม่เป็นไรค่ะพิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรเด้อขอบคุณค่ะแอดมหัศจรรย์แล้วก็น้องวันพาไปตลาดนะคะนี่เลยมาอยู่ประจำประจำประจำนะคะแล้วเพอร์มี่ฮาวก็คือครูอ้อยนั่นเองนะคะที่มาอยู่ประจำประจำนะ ไม่ได้กล่าวโทษชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยนะคะมาดามปันสุขก็คือป้าแมวเรามา3 user เลยนะคะก็รักเธอนะ FC ยายบุญนะคะเต่าเกียร์เดอะเกียร์นะมาตั้งหลายร่างหลาย user เลยเด้อแม่ครูก็ขอบคุณและขอบใจมากเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเด้อแล้วก็พี่น้องอะไรเนาะนี่อีกคนหนึ่งเนาะ น้องอะไรสักอย่างนะภาษาอังกฤษแม่พวงก็ไม่อ่านไม่คล่องนะก็มีน้องตุ๊กโปรตุเกสนะคะน้องตุ๊กโปรตุเกสอีกหนึ่งคนนะคะที่มาเฝ้าอยู่ตรงนี้ตลอดมานะคะขอบคุณทุก ไลค์ขอบคุณทุก love เลยที่มาส่งแม่พวง ครบ 4,000 ชั่วโมงเลยเนาะ2 เดือนเต็มๆเลยนะคะ เต็มคาราเบลเลยนะน้องๆเข้ามาอยู่กับแม่พวงตรงนี้นะก็ขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ นะถ้าเราเปิดช่องมาเราไม่มีพี่ๆน้องๆมาช่วยดันช่วยยูช่วยผลักช่วย ดันตูดกันก็ไม่ถึงตรงนี้นะ <laughs> บอกตรงๆเนาะก็มีสาวเลยนะคะแล้วก็มีผู้กองยาใจด้วยนะทุกท่านค่ะที่มาอยู่กับแอดเนาะ แล้วหลังบ้านก็มีเยอะแยะนะหลังบ้านก็มีอีกเยอะแยะนะขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่ใจดีอยู่หลังบ้านเยอะแยะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราอยู่ด้วยกันแบบพี่ๆน้องๆมันสนุกสนานนะทุกท่านค่ะแล้วก็มันก็อบอุ่นเนาะเราอยู่ แบบเราว่าเวอย่างเงี้ยใครเก็บชั่วโมงเราก็ไปช่วยกันช่วยกันจนผ่านไม่ใช่อยู่กันแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ใช่นะคะเราอยู่ด้วยกันแบบ ผูกพันกันน่ะผูกพันกันเลยนะบอกตรงว่าผูกพันกันเลยเรามีอะไรเรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันประมาณนี้เนาะขอบคุณนะคะจนที่สุดสุดท้ายท้ายสุด แอดก็ได้ถึงฝั่งถึงฝันนะคะ ความฝันที่เลือนลางก็กลับมานะอยู่ในอ้อมกอดอ้อมอกของทุกท่านทุกคนแล้วก็มีต่อมาก็มีน้องสองเวียนนะที่ไม่ทิ้งพี่สาวคนนี้ไปไหนนะมีน้องสองเวียนก็มาอยู่ด้วยนะคะทุกท่านคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยวันนั้นก็มี เหตุนิดๆหน่อยๆนะประมาณนี้ขอบใจน้องดิเรกอีกคนหนึ่งเนาะลืมกล่าวขานไปเนาะทีมงานของ น้องแมวยิ้มแมวแย้มนะคะขอบคุณค่ะเล็บแคทอีกคนหนึ่งเนาะ แล้วก็น้องแนวน้องแนวก็มาประจำนะคะ น้องแนวนะคะน้องแนวบินแมวนอนกินหมดเลยนะมาทุกร่างทุกไลฟ์เลยนะคะทุก EP จะมาเฝ้านะได้เวลาเขาก็จะแวะเวียนเข้ามาแม่น้องเรนะคะเข้ามานะคะ น้องอ้อยนะน้องอ้อยคนบ้านบ้านก็มานะใครเอา user ในมาแอดก็จะอ่าน user นั้นนะเนาะใครมาติดตามแอดก็ตั้งแต่แรกเดี๋ยวแอดจะกลับไปเด้อคุณท่านจ๋าตอนนี้ก็ จะทำความสะอาดหลังบ้านไว้ตอบหลังบ้านให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็จะไปแว้นตามปกติตอนเนี้ยมันโล่งอกไปหมดแล้วนะมันโล่งอกโล่งใจโล่งไปหมดแล้วนะแล้วเราก็จะไปอยู่กับพี่กับน้องเหมือนเดิมนะใครขึ้นเวลาไหนเราก็จะแว้นไปช่วยกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะทุกท่านคะ นี่แหละเนาะรู้รักสามัคคีกันเนาะเราถึงว่าเราจะเป็นพี่เป็นน้องในโลกโซเชียลไม่เจอหน้ากันเลยไม่เคยรู้จักมักคุ้นมันก็ผูกพันนะวันไหนไม่ได้ขึ้นเอาเถอะหน้า วันไหนไม่ได้ขึ้นก็คิดถึงคิดถึงนะอันนี้เรื่องจริงไงนะเรื่องจริงนะ เรื่องจริงที่สุดที่ว่าวันไหนเราไม่ได้ขึ้นคิดถึง จะขึ้นมา ทักทายก็พี่สุกายอีกหนึ่งคนแล้วสาววีโออีกหนึ่งนะลูกสาววีโออีกหนึ่งคนนะที่มาตลอดนะเลิฟแคทอีกนะคะเมื่อกี้ได้กล่าวถึงหรือยังไม่รู้หนอเลิฟแคทถ้า ขาดตกบกพร่อง ชื่อใครไปก็กราบขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านค่ะ แอด EP นี้แอดก็จะกล่าวถึงพี่ๆน้องๆเรานะแล้วก็มีน้องบีสวนอิ่มสุขด้วยนะน้องบีก็มา2 user เลยนะขอบคุณและขอบคุณมากมายเลยอีกเยอะแยะนะแล้วก็มีลุงยุทธกันแอน Channel นะคะ ลุงยุทธกันแอนกัน Channel มาอีกคนแล้วก็ลุงข้างบ้านอีกนะคะ ที่มาช่วยผลักดันกันนะก็ยังอยู่นะในรายชื่อก็ยังอยู่เราก็ต้องอ่านตามเนี่ยเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบพระคุณที่ยังอยู่ด้วยกันมาเนาะ ท้ายสุดเราก็ถึงฝั่งแล้วเราเอาเรือลำนี้จอดเข้าฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับไปนะจับไม้จับมือฉุดกันขึ้นฝั่งนะ อีกหลายๆลำที่อยู่ในคลองเนาะเราก็จะช่วยกันนะคะทุกท่านค่ะจะช่วยกันไปจับไม้จับมือฉุดไม้ฉุดมือกันขึ้นไปนะคะ สร้างสรรค์คุณภาพในช่องของเราให้ดีที่สุดนะคะ สร้างสรรค์ไปนะคะมีคลิปดีๆเอามา ทำกันนะคะทุกท่านค่ะจะได้ยอดวิวยอดไลค์เท่าไหร่ก็ทำไปนะถึงเราจะไม่โด่งไม่ดังไม่โด่งไม่ดังก็ ขอบคุณค่ะแล้วก็มีย่าเหลียวกับปู่ยุทธอีกนะขอบคุณนะคะและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ แล้วแอดก็จะค่อยๆเลื่อนไปนะเลื่อนไปเจอชื่อใครก็จะกล่าวมีน้อง แทงคำล่าอีกหนึ่งคนนะคะที่มาตั้งแต่แรกๆนะคะมีผู้ใหญ่เอามาฝากนะ แล้วก็มีน้องชายมนตรีก็มาช่วยพี่สาวอีกนะคะขอบคุณมากจ้ามาตอนโค้งสุดท้ายนี่นะคะ ขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะวิ่งมาถึง2 เดือนเป๊ะๆพอดีนะคะ2 เดือนเป๊ะๆวันนั้นแล้วก็ทีมงานของ ใครของหางเงิน Channel เนาะก็มีพี่ลำพึงนำทีมมานะบักเกี้ยวบักเกี้ยวบักเงี้ยวบักวองบักแวงอะไรสักอย่างมีมาหมดนะเกี้ยวเบาเกี้ยวว่าวเกี้ยวหวีเกี้ยวอะไรสักอย่างนะมีทุกอย่างเลยนะก็ขอบคุณทีมงานนั้นด้วยเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทั้งทีมงานแหละยกทีมงานเลยแหละไม่ได้ยกเว้นใครนะยกเว้นไอ้ทั้งทีมงานเลยที่กล่าวมานี่นะ ขอบคุณทุก user นะคะที่มากดไลค์กด love ให้แอดนะคะแอด แม่พวงแก้วแม่พวงแก้วหรือพวงระย้าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มาติดตามชีวิตของแม่เนาะชีวิตเรียบง่ายแล้วก็หลังบ้านก็มีนะ อ๋อพี่ตุ้ยจีแล้วก็อาจารย์สุขเนาะ อาจารย์สุขแล้วก็มีใครอีกอะเมื่อกี้อะมีหลายๆคนนะมีน้อง อาร์มน้องอาร์มซังอีกนะคะ น้องอาร์มซังก็มาหลังบ้านแล้วก็มีใครเนาะมีเพื่อนๆใหม่เยอะแยะอ๋อชื่อพวงมะนาวก็มานะคะหลังบ้านนะเอาหน้าบ้านให้จบก่อนนะคะท่านจ๊ะ เราก็ต้องกล่าวคนหน้าบ้านให้จบก่อนแล้วค่อยไปเอาหลังบ้านหลังบ้านเข้ามาหมดเขาไม่ได้มาเฝ้าตอนเราไลฟ์เนาะ แอดก็จะกล่าวคนที่มาเฝ้าน้องวันพาไปตลาดนะลุงป้าแฟมิลี่อีกหนึ่งท่านนะที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้นะคะเราอยู่ด้วยกันมานมนานนะคะ เรารู้จักกันดีเนาะแล้วก็แอดผัดไทยในสวิตแล้วก็มีพี่วันเพ็ญอีกนะก็ขอบคุณนะคะที่มีพี่สุกกายอีกหนึ่งท่านนะคะพี่สาวที่แสนดีของน้องนะมาเฝ้าตลอดเนาะมีข้าวแช่อีกนะข้าวแช่ก็มาช่วยเนาะ ช่วงโค้งสุดท้ายนี่นะมีพี่ๆเพื่อนๆแล้วเพื่อนคนใหม่ก็เข้ามาเยอะแยะเลยนะนี่ก็ขอบคุณและขอบใจพี่ๆเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาอยู่ มาส่งกำลังใจให้แอดเนาะเวลาว่าไลฟ์สดหรือว่าพรีเมียร์นะ พวกเขาก็ได้เวลาเขากระโดดมานะอย่างเช่นนะจะให้กล่าวคนกล่าวถึงไม่ได้ก็คือทีมงานของน้องแมวยิ้มเนาะมีแอดดิเลกแอดเวทแคท แมวนอนกินแมววินนะแล้วก็แมวยิ้มแมวแย้มแล้วก็จะประดังประดาเข้ามานะถึงเวลาแล้วเขาก็จะกระโดดเข้ามาทันทีนะแอดก็ปลาบปลื้มใจตรงนี้นะน้องๆที่ไปมาหาสู่กันนะ อันนี้คลิปเล็กคลิปน้อยนะเราอยู่ด้วยกันไปก็ด้วยสันตินะอยู่ตรงไหนแล้วก็แอดนงนาฏด้วยนะคะขอบคุณค่ะแอดนงนาฏมาหลังบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ผ่านพ้นตรงนี้มาเหมือนกับยก ภูผาออกจากอกเนาะเราบอกได้แค่นี้แหละถ้าใครไม่ตกอยู่พะวงนี้ใครจะไม่รู้นะแม่นาเลก็มาหลังบ้านอีกนะคะขอบคุณมากจ้า เราก็จะคละเคล้ากันไปก็มีปู่ยุทธคนเดินป่าปู่คนเดินป่าด้วยนะที่มารอบใกล้จะเอาวันอาทิตย์รอบหลังนะเนาะขอบคุณใครจะมาตอนไหนก็ไม่เป็นไรนะขอให้ส่งกำลังใจ ใครที่ไม่ลืมกันนะเราก็จะกลับไปใครมาหาเราเราก็ต้องกลับไปพูดได้แค่นี้นะเนาะ อันนี้เรื่องจริงนะเราต้องดูแลซึ่งกันและกันเราไม่ทิ้งกันเราไม่ปล่อยมือกันเด็ดขาดนะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะเดี๋ยวแอดก็จะไล่ ไปดูทุก EP เลยนะ ว่ามีใครเวลาเรานอนหลับมีใครเข้ามาบางทีก็เราไม่ได้ย้อนดูมีแอดมิตี้นะที่มานะแอดซัมเมอร์เวสีใช่เนาะแอดครึ่งบาทเนาะทีมงานนะแล้วก็มีสัมภาระอีกนะเบาแอร์ชาแนลอีกนะขอบใจมากเลย แล้วแอดจะได้กล่าวถึงใครไม่ได้ถึงใครข้ามใครไปก็กราบขอโทษขออภัยแล้วน้องหนอกชาแนลนะหนอก SN นะก็ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วแอดยายบุญนะสลับลายยายบุญอีกนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบ คุณเป็นอย่างมากเนาะนี่แหละคือท่ามกลางสายฝนนี่แหละเนาะ เรามีน้ำจิตน้ำใจอันร่มเย็นเราก็ต้องมาอยู่ด้วยกันดูแลซึ่งกันและกันไปยาวๆนะคะท่านคะ ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกไลฟ์ขอบคุณทุก EP เลยนะถ้าไม่มีพวกท่านแอดก็ไม่ได้ผ่านนะถึงแม้แอดจะพูดยาวก็แล้วแต่มันจะใช้เวลายาวมากเลยท่านคะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ด้วยกันเราต้องดูแลซึ่งกันและกันอย่ามัวไปทะเลาะเบาะแว้งนะมันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรหรอกเนาะประมาณนี้นะเดี๋ยวแอดเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้แล้วแอดก็จะแว้นไปหาพี่ๆน้องๆสัญญาว่าจะไปนะจะค่อยๆไปนะไปช้าๆแต่ก็ไปทุกบ้านจะไปช้านิดหนึ่งเด้อใครอย่าน้อยได้เยอะมากนะที่กล่าวมานี่ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ยังไม่ครึ่งเลยนะที่แอดยังจะกล่าวถึงยังมีอีกเยอะเนี่ยแอดก็จะตาม ว่ามีใครเข้ามาหาแอดมั่งเนาะ แอดก็จะ ค่อยๆทยอยพูดถึงนะคะ ก็มีน้องเซอร์โมอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งคนนะ ลูกสาวเรียกลูกสาวก็ได้เนาะประมาณนี้นะที่มาเข้ามาตอนหลังนะขอบใจมากนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ คือเราจะเก็บเล็กผสมน้อยนะไปน้อยๆนะ รักน้อยๆแต่คงให้นานๆนะคะขอบใจมากเลยแต่รักมากมายนะรักนิดๆแต่ขอให้รักนานๆก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ กราบขอบพระคุณที่จะลืมไม่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีคือพี่สายทองและพี่บรรจงแฟมิลี่แล้วก็บ่าวเกียนะที่จะไม่ทิ้งกันไปไหนมาทุกคลิปมาทุก EP มาทุกไลฟ์นะคะ ก็แมวยิ้มแมวแย้มนะไม่รู้น้องไปไหนนะตอนหลังน้องหายไปไหนไม่รู้นะก็คิดถึงคิดถึงเด้อไปย้อนดูได้เดี๋ยวพี่พวงล้างหลังบ้านอะไรเสร็จปุ๊บเราก็จะตามไปเช่นกันนะคะก็มีไผ่นุ้ยเองเนาะทีมงานของไผ่นุ้ยทุก EP เลยนะไผ่นุ้ยก็จะมาช่วยแม่พวงตลอดตลอดนะขอบใจมากแล้วก็มีแม่รองแม่จูนอีกนะขอบคุณมากค่ะทีมงานของไผ่นุ้ยเดี๋ยวจะตามมานะคะ อีกเยอะแยะนะผู้มีภาระก็มานะ สายเงินสายทองทีมงานของแม่สายทองนะคะมาหมดเลยนะคะยกเขามาหมดอุ้ยขอโทษยกเขายกกระตักมาหมดนะคะบ่าวเปียก็เหมือนกันมีเท่าไหร่ยกมาหมดนะคะ ขอบคุณขอบคุณนี่แหละน้ำใจอันงดงามหลั่งไหลมาอย่างไม่จบไม่สิ้นนะ สิทธมัตถุอิทังพลังนะคะคือน้องดุลนะเขาชื่อน้องดุลนะคะชื่อดุลนะคะ เขาคนขยันเด้อใครเข้าไปแล้วก็มีน้องพึ่งอีกนะน้องพึ่งก็มาช่วยพี่พวงนะขอบใจมากจ้าน้องพึ่งจ้าน้องสาวที่แสนดีเนาะต่างคนต่าง เจอปัญหาเดียวกันเราก็ลองไป ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนผ่านด่านอรหันต์มาเราก็ต้อง ช่วยกันผ่านจับไม้ฉุดมือกันออกเนาะเพราะบางคนก็จะจมน้ำอ่ะนะเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเด้ออย่าปล่อยผ่านนะคะใครที่เคยอยู่ในหลักนี้อยู่ตรงนี้อยู่จุดนี้จะรู้ดีนะแต่ไม่ใช่ว่า พอผ่านไปแล้วถีบหัวกันส่งมันใช้ไม่ได้นะคะมันใช้ไม่ได้แล้วก็มีอาเคียงอีกนะอาเคียงก็มาช่วยนะคะขอบใจมากเด้อไม่เป็นไรเนาะใครไปก็ยินดีใครอยู่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ แล้วก็จะกล่าวไปอย่างนี้แหละนะใครอยู่ตรงไหนแล้วก็มี แอดรัตนะแอดรัตกับคนภาคซีนะมาทั้ง สมใจนะมาเยอะมากให้กำลังใจแม่พวงเยอะมากขอบใจมากจ้าสมัครเป็นลูกชายก็ยินดีนะยินดีอ้าแขนรับนะโอบอุ้มเอานะคะ ไม่มีอะไรแล้วก็แม่พวงกินแซบอีกแซบอีหลีอีกหนึ่งท่านนะแม่นงนาฏอีกเนาะที่มาพักหลังเนี่ยนะขอบคุณและขอบใจมากเด้อ ทุกกำลังใจเลยนะคะขอบพระคุณค่ะพ่อเรานอนเนาะแล้วก็แอดธีรชัยก็ ทีมงานของแอดน้องตุ๊กโปรตุเกสเนาะอันนี้ก็มาอยู่ให้กำลังใจมาตลอดนะครูอ้อยเช่นกันครูอ้อยก็ไม่ทิ้งแม่พวงไปไหนเลยนะขอบคุณมาก แอดธเนศนั่นแหละบอกเกี้ยวบอกบองบแวงนะหอยจุ๊บจุ๊บหอยอันนั้นคือนะ ทีมงานของ ถังเงินนะคะของถังเงินนะคะขอบใจมากเด้อไม่ที่ไม่ลืมแม่คนนี้นะ นางก็ไม่เคยลืมหรอก รู้กันอยู่เนาะหน้าบ้านหลังบ้านจะเกิดอะไรขึ้นนะก็รู้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อแล้วก็เราก็จะมา ฝ่ากันฝ่าสายฝนฝ่าอุปสรรคไปให้ได้นะคะ เรามีอะไรเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีอะไรมีแบ่งปันกันเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ถือว่าเดี๋ยวก็ขอบคุณจบแล้วก็ จะปิดคลิปนะคะถ้ามันมีซ้ำๆนะเดี๋ยวจะไล่ดูก่อนยายโฉมก็พูดถึงไปแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะยายโฉมคะ แม่ดุษณีก็พูดไปแล้วเนาะแอดครึ่งบาทก็พูดไปแล้วนะแอดผัดไทยในชีวิตอีกนะแอดอะไรก็พูดตั้งแต่น่าจะพูดไปแล้วแหละขอบคุณค่ะคนที่อยู่ในใจนะคนที่มา แอดจะจดคนที่ไม่เคยมาหาเรานะเราจะจดแต่คนถ้าคนมาไปมาหาสู่กันมันจะเด้งอยู่ตลอดนะมันจะไม่หายไปไหนก็แค่นั้นเองนะ <coughs> บางคนเขาก็จดไว้แต่แอดไม่จดนะแอดจะจำเอาไว้เนาะ ที่เราไปก็คือคนที่ไม่เคยมาหาเราอันนั้นแหละเราจะจดไว้เนาะ ขอบคุณทุก EP นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะที่มาช่วยแอดผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้เนาะ โอเค จะมีอยู่เดิมๆแค่นี้แหละเนาะคนที่อยู่เดิมๆกับเราเนาะก็มีพี่จงนะแอดกระท่อมแดงน้องทองคำล่านะ ก็มีน้องพึ่งน้องวันนะคะก็อยู่วนเวียนกันอยู่แอดดิเลกเนี่ยแอดเลิฟแคทเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้นะครูอ้อยเนาะ ตรงนี้เลยเราจะไม่ลืมนะเราก็จะมุดไปนะเวลาเดี๋ยวว่างๆแล้ว ว่างเมื่อไหร่แอดก็จะไปทยอยไปนะคะว่างค่ะ ไปช้าๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ พูด กลางสายฝนนี่แหละแอดไม่ได้พูดชั่วพูดตบพูดหลีกพูดเอาดีใส่ตัวไม่ใช่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย นะทุก EP เรามาเลื่อนดูก็มีคนเดิมนะมีพี่วันนะพี่บรรจงเนี่ยแอดสลับลายนะคะ ครูอ้อยน้องวันก็มีอยู่ตรงนี้แหละเนาะป้าแมวนะป้าแมวก็มานะน้องทองคำล่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะก็ขอบใจน้องๆน้ำใจน้ำจิตน้ำใจ งดงามของพี่ๆเพื่อนๆของเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะจากใจจริงเลย ขาดตกบกพร่องใครก็กราบขอโทษขออภัยเด้อแล้วก็ นี่แหละ ขนาดฝนตกยังร้อนอ้าวเลยนะตรงนี้นะก็มีเกลือหวานน้ำตาลเค็มนะไม่รู้ว่าร่างใครเนาะก็ขอบใจมากเด้อแล้วก็มีแอดโปเต้เนาะที่มารอบกลางที่ว่าก่อนจะเลี้ยวเนาะ เกลือหวานน้ำตาลเค็มก็เพิ่งมานะคะแต่ไม่เป็นไรใครจะไหนใครจะล่างไหนเดี๋ยวเราก็ ไปตามกันแล้วนะคะตามกันแล้วนะคะ เขาเรียกพุ่มพวงนะไม่เป็นใครไม่รู้นะร่างของใครไม่รู้เขารู้จักเราเราไม่รู้จักเขาประมาณเนี้ยก็ขอบใจมากนะ ขอบคุณค่ะไปให้แล้วนั่นนะอ๋อ ไง เขามีร่างเหรอนี่เออเนาะอ๋อ เขามีแฟนอ๋อ โอเค โอเคโอเค อืม โอเค สรุปแล้วที่เขาเรียกว่าพี่สาวพี่สาวอ๋อตามน้องชายมานี่เองขอบใจมากจ้า ยินดีด้วยนะยินดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบใจเป็นอย่างยิ่งเลย โอ้ยดีใจด้วยนะถ้าไม่เลื่อนเห็นก็ไม่รู้นะประมาณนี้นะพอดีก็จับไม้จับมือน้องๆมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากจ้า ยินดีด้วยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะก็มีมัตซีอีกหนึ่งนะอีกลูกสาวมัตซีอีกหนึ่งคนนะที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ ตกบกพร่องใครก็ขอโทษขออภัยเด้อก็มีธนาพรครับเพลินเขาบอกว่ามาเป็น FC เราตั้งนานแล้วนะคะแต่เราก็ยังงงอยู่ว่าเขาชื่อเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่เป็นไรพอเรากดเข้าไปอ้าวก็ใช่ สรุปแล้วเขาเปลี่ยนชื่อ หรือเปลี่ยนนามสกุลนั่นแหละประมาณนี้แหละเนาะ อาจตกบกพร่องใครบ้างเนาะแอดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ดูที่เราวิ่ง10 ชั่วโมงเนี่ยมีใครมามั่งเนาะเยอะนะแอดวิ่งเวลาเยอะนะ เป็น10 ชั่วโมง8 ชั่วโมง5 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเป็นต้นไปเนาะบางทีก็ล่มแค่3 ชั่วโมงก็มีนะขอบคุณค่ะมีตุ๊กโปรตุเกสเนาะมีน้องตุ๊กโปรตุเกสมาอยู่ตรงนี้นะตุ๊กโปรตุเกสมีเลิฟแคทนะ น้องแมววินนะแมวนอนพินด้วยเนาะขอบคุณค่ะ ดาวเกียร์นะ10 ชั่วโมงนะนี่นะมาหมดเลยเนี่ยคนเดิมๆจะอยู่ตรงนี้แหละเลื่อนไปเลื่อนมาก็มีเลิฟแคทนะ แมววินแค่นี้แหละ ก็จะอยู่ตรงนี้ประจำก็ขอบคุณนะคะน้ำใจอันงดงามของน้องๆเนาะ เราจะไม่ลืมน้องๆนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ แอดผัดไทยโพชีวิตเนาะ ก็ขอบคุณนะคะน้ำใจอันงดงามของพี่ๆเพื่อนๆสรุปแล้วเข้ามา23 นาทีแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกท่านคะขาดตกบกพร่องใครก็เราจะมากล่าวอีกทีเนาะแต่ยิงออนก็พูดไปแล้วนะแอดยาดาก็พูดไปแล้วเนาะก็ขอบคุณค่ะเอา น้ำจิตน้ำใจก็มีน้องเต็มอีกหนึ่งท่านนะน้องสาวนะน้องเต็มนะคะน้องเต็มน้องสาวที่น่ารักน้องแนนนะคะ บุษกรนะแนนซี่บุษกรนะคะเป็นคนคนเดียวกันนะ คือน้องสาว ที่เคารพนับถือพี่สาวคนนี้มาตลอดโอเคค่ะไม่ทิ้งกันไปไหน ก็ขอบใจมากเด้อน้องสาวจ๋า สุดท้ายนี้แอดก็ขอ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้นะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาถึงฝั่งตรงนี้เลยนะแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะและเราจะมาสานฝันของเราให้ถึงฝั่งถึงฝากันนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการใครมีช่องก็ขอให้ได้เก็บเหรียญปังๆนะใครเก็บชั่วโมงก็ขอให้ถึงไวๆให้มียอดไลค์ยอดวิวยอดผู้ติดตาม หลายๆร้อยหลายๆแสนนะ ล้านหลักล้านขึ้นไปนะคะสุขสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยเนอะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่มารับชมนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านทุกคนด้วยเธอจับไม้จับมือไปด้วยกันสุข
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านแม่พวงระย้านะคะวันนี้แม่พวงระย้าออกมาขอบคุณทุกท่านทุกคนสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะคุณล่วงหน้ามากๆค่ะพวงระย้าได้ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วตัวเอสคืนมาแล้วช่วยกันสนับสนุนด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านทุกคนด้วยนะขอบคุณค่ะที่มารับชมขอบพระคุณค่ะไว้เราเจอกัน EP หน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ